วันนี้เรามาแกงเห็ดเผาะ แกงแบบภาคใต้นะคะ แกงแบบคนใต้ คนใต้แกงเห็ดเผาะนี่จะไม่ใส่ใบย่านางนะ จะใช้น้ำกะทิแทนใบย่านางจ้า ส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้คือเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เครื่องแกง เครื่องแกงใต้นะ เครื่องแกงกะทิ เครื่องแกงอะไรก็ได้ เครื่องแกงกะทิ เครื่องแกงผัดเผ็ดก็แกงได้จ้ะ สับปะรด ยอดส้มป่อย ตัวนี้เขาเรียกยอดส้มป่อยนะ จะเปรี้ยวกว่ามะขาม เดี๋ยวจะให้ดูยอดมัน เก็บไว้หนึ่งยอดว่าไม่เด็ดเอามาให้เพื่อนๆได้ดู เนี่ยยอดส้มป่อย จะเปรี้ยวมากตัวนี้เปรี้ยวมาก แล้วก็สาแกงกับหมูย่าง แกงกับหมูย่างค่ะ ย่างหมู ย่างกับกระทะ ย่างง่ายๆ กระทะ ย่างง่ายๆ แล้วก็มีน้ำกะทิ น้ำกะทิหัวกับหาง เดี๋ยวไปแกงกันเลยค่ะ เครื่องแกงก็ใส่กะปิไว้เรียบร้อยนะ แกงใต้นะ แกงใต้ต้องใช้กะปิจ้ะ ใบมะกรูด ใส่แค่2 3 4อย่างนี้จ้ะ ไปแกงกันเลยจ้า แกงเห็ดเผาะแบบใต้ใต้จ้ะ แกงกันเลยนะคะ สาจะแกงกะทิสดนะจ๊ะ แกงกะทิสดจ้ะ เครื่องแกงลงไปเลย ไม่ต้องการให้แตกมันจ้ะ เราก็ใส่เครื่องแกงเลยจ้ะ ใส่เครื่องแกงเลย น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วจ้า ใช้เวลาประมาณ15นาทีจ้ะ เพราะเราแกงหม้อใหญ่กว่าจะเดือด น้ำแกงเดือดเราใส่หมูย่างเลยจ้ะ นี่คือหมูย่าง ย่างกับกระทะ กระทะที่ว่ากระทะเคลือบอะจ้ะ เราไม่ต้องหาไฟถ่านอยู่ ย่างกับกระทะเลยจ้า ใส่หมูลงไปเลย ใส่หมูย่าง และเราให้เดือดอีกหนึ่งครั้ง และก็ตามด้วยผักเลยจ้ะทีนี้จ้ะ แกงกะทิสด สาแกงกะทินี่สาจะไม่ผัดน้ำผัดเครื่องแกงกับหัวกะทิหางกะทิจ้ะ เพราะว่าสาไม่ชอบ เพราะว่ามันแตกมันเนี่ยสาไม่ชอบ เราชอบแบบนี้เราก็ทำแบบนี้นะ อย่าราม่ากันนะจ๋า อย่ารามากันนะจ๋า สูตรใครสูตรมันนะคะ เราชอบแบบนี้เราแกงแบบนี้ ถ้าคนที่เขาถนัดอย่างอื่นเขาก็แกงอีกอย่างหนึ่ง แต่สาถนัดแกงกะทิสด จะไม่ให้แตกมันเลยแกงจ้ะ เดือดแล้ว เดือดแล้วตามด้วยผักของเราเลยจ้า เห็ดเผาะค่ะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะลงไป เห็ดเผาะนี่สาต้มใส่ฟิตไว้นะ ต้มใส่มะขามโอ้ยต้องใช้มือเนาะ มันกระเด็นกระโดดกระโดนเนาะ สาต้มใส่ฟิตไว้สาใส่มะขามแล้วก็ใส่เกลือไว้เวลาต้มเนี่ยจ้ะ จะมีรสชาติสักหน่อยแหละ เดือดอย่างดีอะทีเนี้ยเราก็ตามด้วยสับปะรดเลยจ้า คนใต้เขาเรียกแกงสมรมนะแกงพวกเนี้ยแกงใส่หลายๆอย่างเนี่ย เขาเรียกแกงสมรมค่ะ แกงสมรมเห็ดเผาะ ใบไม้ใบเมื่อมันติดได้ดีจ้ะมันแกงก็เดี๋ยวมันสุกมันเละมันรวมมันหมดเลยจ้ะ ใส่เห็ดเผาะเพิ่มเข้าไปอีก เห็ดเผาะประมาณ2 กิโลจ้ะ รอเดือดนะคะทุกคน ช่วงรอให้เดือดนี่เราปรุงรสเลยจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บใส่ใบมะกรูดเลยเพื่อความหอม ตามด้วยชูรสจ้า ชูรสจ้ะ ใช้เกลือป่นนะคะ แกงหม้อใหญ่จ้ะ ใส่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวชิมรสชาติถ้าไม่อร่อยค่อยเติมจ้า เดี๋ยวชิมรสชาติที่เราชอบจ้า แกงหม้อใหญ่มากอะค่ะ ใช้เวลานานนะคะแต่ละขั้นแต่ละตอนเพราะว่าแกงหม้อใหญ่จ้า รสชาติได้แล้วจ้ะ อร่อยพอดีเลยจ้ะ สับปะรดนี่มันมีความเปรี้ยวอยู่บ้างแล้วนะจ๊ะ แต่เดี๋ยวเราก็ใส่ยอดส้มปล่อยเข้าไปอีกเยอะ แกงเห็ดทุกชนิดนี่ต้องตัดด้วยใบส้มความเปรี้ยวนะมันเข้ากัน ตัดด้วยความเปรี้ยวมันเข้ากัน และแกงเห็ดเนี่ย เครื่องแกงเน้นให้ออกหัวข่าและจะอร่อย ให้ออกหัวข่าจ้ะแต่หนักเครื่องแกงถ้าทำเองได้ แต่ถ้าว่าเราซื้อมาเราก็มาหั่นข่าใส่นิดหน่อยใช่ไหมสำหรับคนใต้อะเนาะ จะให้ออกข่าและจะอร่อยแกงเห็ดจ้าไม่ว่าเห็ดอะไร รสชาติมันจะดีเลยจ้ะ ให้เดือดสัก5 นาทีเนาะหม้อแกงเบอร์40นะเนี่ยเบอร์40จะหม้อลูกนี้ 38 40เนี่ยประมาณนี้ แกงให้เพื่อนด้วย แกงฝากเขาด้วย เขาติดรสชาติฉัน แกงฝากเขาด้วยค่ะเลยแกงเยอะค่ะกิน 2-3 บ้านนะคะ เสียงสองมาแล้วนะคะรอให้เดือดสักพักแล้วก็ใส่ยอดส้มป่อยเลยจ้า ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ การแกงนี่แกงสูตรแกงใต้นี่นะ ไม่ว่าแกงอะไร แกงผักแกงเนื้อแกงอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าจะให้รสชาติเข้มข้นนะ ผัก1 กิโลเครื่อง1 ขีดจ้ะหรือว่าเนื้อ1 กิโลเครื่อง1 ขีด ไม่ต้องใส่ผักนะถ้าเราใส่ผักก็ต้องใส่ประมาณขีดครึ่งจ้ะ ขีดต่อ1 กิโลต่อ1 ขีดไม่ว่าแกงอะไรจ้ะ สูตรนี้แล้วจะพอดีเลยจ้ะ เครื่อง1 ขีด หมู1 กิโลใช้เครื่อง1 ขีด ผัก1 กิโลใช้เครื่อง1 ขีด สูตรนี้ใช้ได้เลยจ้า เดือดพอประมาณแล้วนะคะสาจะใส่ใบส้มแล้วจ้า ยอดส้มตัวนี้เปรี้ยวกว่ายอดมะขามนะคะทุกคน เปรี้ยวมาก ยังมีสับปะรดอยู่ 2-3 ชิ้นใส่ไปเลย เปรี้ยว เขาว่าเปรี้ยวสะเดว แต่คนใต้เขาว่าเปรี้ยวได้แรงออก พร้อมแล้วนะจ๊ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ เนี่ยยอดส้มเนี่ยจะทำให้รสชาติแกงอร่อยจ้ะ ไม่รู้ว่าไอ้พวกเห็ดประเภทเห็ดนี่นะมันจะเข้ากับความเปรี้ยว และกับหัวข่ามันจะเข้ากัน ยอดส้มป่อยนี่เป็นยาด้วยนะจ๊ะ ข้าวยานะจ๊ะ ทั้งเป็นยาทั้งกินทั้ง เป็นสมุนไพรและก็เป็นทั้งอาหารด้วยจ้า สาขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะแกงเห็ดเผาะค่ะแกงแบบใต้ๆแกงเห็ดเผาะ เขาเรียกว่าแกงสมรมจ้ะ แกงเห็ดเผาะกับหมูย่างหม้อบิ๊กหม้อใหญ่มาก น้ำลายแตก ขอบคุณนะคะทุกคน